สนับสนุนรายการโดย Index Living Mall World Pro Travel ก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันในวันนี้ เรามาทำความรู้จักกับภูมิภาคโทโฮคุกันหน่อยดีกว่าครับ เพราะผมเชื่อว่าใครหลาย ๆ คนต้องไม่รู้จักอย่างแน่นอน ภูมิภาคโทโฮคุตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะใหญ่ฮอนชู ที่ปัจจุบันเชื่อมต่อกับฮอกไกโดด้วยชินคันเซ็นสายใหม่ มีทัศนียภาพและภูมิประเทศที่สวยงาม ชวนหลงไหล ซึ่งที่นี่เป็นแหล่งน้ำพุร้อนจำนวนมากอยู่ในเขตนี้แหละครับที่สำคัญ ภูมิภาคโทโฮคุยังเป็นแหล่งปลูกข้าวที่สำคัญแห่งหนึ่งอีกด้วย ในช่วงฤดูร้อน ทุ่งนาที่นี่ก็จะเรียงกันสวยงาม ก่อให้เกิดทัศนียภาพที่สวยงามอย่างยิ่ง โดยภูมิภาคโทโฮคุประกอบไปด้วย หก จังหวัด นั่นก็คือ อากิตะ โอโมริ ฟุกิชิมะ อิวาเตะ มิยางิ และยามากาตะนั่นเองครับ แน่นอนแหละครับว่าแต่ละจังหวัดก็มีเสน่ห์ที่แตกต่างกันไป ถ้าอยากรู้ว่าแต่ละจังหวัดมีที่ท่องเที่ยวอะไรน่าสนใจ ก็ต้องติดตามชมรายการของเราให้ครบตลอดทั้งเดือนนี้นะครับ ผมแอบกระซิบนิดนึงครับว่า ชาวเมืองที่เนี่ยน่ารักมากๆ ไม่ว่าเราจะเดินทางไปที่ไหน ก็จะออกมาต้อนรับกันตลอดทำให้ทริปนี้ ผมมีความสุขที่ได้มาถ่ายทำรายการที่นี่มากๆเลยล่ะครับ ว่าแต่แม็กซ์และบอม พร้อมแล้วล่ะครับที่จะพาเราไปบุกตะลุยในภูมิภาคโทโฮคุ คุณผู้ชมก็พร้อมแล้วใช่ไหมล่ะครับ งั้นเรารีบตามสองหนุ่มไปเที่ยวกันเลย สถานที่เที่ยวในวันนี้ต้องบอกก่อนเลยล่ะครับว่าใครที่เป็นแฟนซีรีส์ละครสงครามชีวิตโอชิน ต้องไม่ควรพลาดเลยล่ะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะพาคุณไปหนึ่งในสถานที่ที่ถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้กันครับ ซึ่งสถานที่นี้ก็อยู่ในเมืองเล็กๆที่มีชื่อว่าซากาตะในจังหวัดยามากาตะนั่นเองครับ
ถ้ามาพูดถึงโอชินเนี่ยที่น้องๆน่าจะเคยได้ยินหรือว่าอาจจะเคยได้ดูเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็นำมานำมารีรันด้วยแล้วก็มีการทำใหม่ขึ้นมาใหม่อีกด้วยนะคะเพราะว่ากระแสที่ตอนนี้ทุกคนหันหวนหาอดีตนะคะ
ทำไม อ่า
อดีตที่มีความสุข
ครับ
นะคะทั้งทุกข์ทั้งสุขแต่ว่าพอมาย้อนมานึกถึงแล้วเนี่ยมันก็จะมีความสุขนะคะแต่ที่นี่เนี่ยก็เป็นสถานที่ที่ ละครเรื่องโอชินเนี่ยเขาเลือกมาเป็นเป็น สถานที่เกิด
ครับ
นะเป็นเมืองที่เกิดของของโอชิน
ครับ
นั่นก็คือที่นี่เนี่ยเป็นเป็นแหล่งปลูกข้าวนะแล้วก็ ตรงกลางใจกลางเมืองเลยเนี่ยที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือแหล่งที่สถานที่ที่เป็นยุ้งฉางเก็บข้าว นะคะ
อืม
ทีนี้ในสังคมยุคก่อนเนี่ยของญี่ปุ่นเป็นสังคมเกษตรสังคมของชาวนา
ครับ
นะ ปลูกข้าวได้เนี่ยก็ต้องส่วนหนึ่งนะคะก็จะต้องเสียภาษีให้กับทาง
รัฐบาล
เมืองนะคะทางเมืองเนี่ย ส่วนหนึ่งนะคะดังนั้นเนี่ยตัว ตัวผู้ครองผู้ปกครองของเมืองเนี่ยก็ต้องมียุ้งฉางของตัวเองของของเมืองเองนะคะเพื่อที่จะเก็บเหมือนเก็บภาษี
อืม ครับ
นะคะเหมือนเหมือนเป็นเป็นสถานที่เก็บภาษีเอาไว้
ผลิตได้เท่าไรก็ต้องฝากไว้
แล้วก็ ใช่ใช่ก็คือต้องมาจ่ายภาษีด้วยข้าวนั่นเองนะคะฉะนั้น
ครับ อืม
ฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องมียุ้งฉางสำหรับเก็บข้าว
ครับ
นะคือเอ่อนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีพวกบรรดาพ่อค้าไหนๆทางทางเมืองเองเนี่ยมียุ้งฉางอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็เลยสร้างยุ้งฉางอยู่ติดติดกันไปเลยเพื่อที่การขนส่งหรือว่าการค้าขายการกระจายสินค้าอะไรทั้งหลายเนี่ยมันก็จะได้ทำกันอยู่ที่ส่วนกลางเลย
ครับ
ใช่เพราะว่าไอ้ตรงข้างๆเรานี้จะเห็นว่าเป็นทะเลด้วยใช่ไหมฮะ
อ่ามีออกทะเลได้เพราะว่าเพราะว่ายามากาตะอยู่ริมทะเลไงแล้วก็ยังมีคลองมีแม่น้ำอีกเยอะเลยเขาก็ขนข้าวเนี่ยใส่เรือแล้วก็
ทะเลได้ ครับ
ส่งเข้ามาที่ที่นี่นะคะแล้วก็กระจายสินค้าจากตรงนั้นไปนะคะ
อืม ครับ
อืม
ทีนี้เราจะเห็นว่าอาคารที่มันเป็นอาคารติดกันยาวๆเนี่ยนะคะคือจริงๆมันก็ไม่ได้ติดกันนะคะก็ก็ห่างกันนิดหน่อยเอ่อ ในยุคของ ญี่ปุ่นประมาณร้อย น่าจะสักร้อยยี่สิบร้อยสามสิบปีที่แล้วเนี่ย จะนิยมสร้างอาคารแบบนี้เป็นโกดังนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็ญี่ปุ่นที่สำคัญเลยเขาต้องปลูกต้นไม้คู่กันไปด้วยนั้นต้นไม้ที่เราเห็นค่ะพวกนี้เนี่ยอายุร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบปีทั้งนั้นเลย
ครับ พอๆกับอาคารเลยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะแล้วปลูกเรียงรายนะคะเป็นแถวเป็นแนวถ้าเรามองย้อนกลับไปข้างหลังนะคะน้องแม็กน้องบอมจะเห็นว่าเนี่ย มันเป็น มันเป็นจุดนำสายตานะคะ
สวยนะครับ
ที่ดีมากๆเลยนั้นคนญี่ปุ่นเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยคือเขาเขาโหยหาความสุขในอดีต นะคะเขาก็จะมักจะมาเดินเที่ยวกันแล้วเลยกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ครับ
นะที่สำคัญของจังหวัดยามากาตะนี้เลย
ครับ
ซึ่งตอนนี้มันก็ไม่ได้มีแค่ไอ้ยุ้งฉางตรงนี้มันยังมีข้างหน้าซึ่งเป็นของที่ระลึกหรือว่าของขายด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ของพวกโอท็อปอะไรทั้งหลายด้วยค่ะแล้วก็ข้าวนั่นเองผู้คนจากทั่วญี่ปุ่นเนี่ยเวลาถ้าเขามาเที่ยวที่นี่เนี่ยเขาจะต้องซื้อข้าวกลับไป
ครับ อืม อื้อฮือข้าวที่นี่ดัง
นะข้าวของจังหวัดยามากาตะค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็แต่ละฤดูเนี่ยของที่นี่ก็จะบรรยากาศก็ก็เปลี่ยนนะคะอย่างต้นไม้ที่เราเห็นเนี่ยพอน่าจะประมาณอีกสักสองเดือนนะคะข้างหน้านี้
เป็นสีอะ
ก็จะเป็นเปลี่ยนสีค่ะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองแล้วก็กลายเป็นสีแดง
อืม
อ๋อ
นะคะ
อันนี้คือต้น
เขาจะเรียกต้นเคยากิ
เคยากิ
นะต้นเคยากินะคะ
อืม
จะปลูกทั่วไปในญี่ปุ่นเป็นต้นไม้ที่ยืนต้นที่ที่สูงใหญ่แล้วก็ให้ร่มเงานะ
ครับ
ถ้าเป็นเปลี่ยนเป็นต้นสีแดงนี่คือจะประมาณเดือนอะไรฮะ
ประมาณเดือนพฤศจิกาค่ะ
อืม
พฤศจิกา ลองนึกดูนะถ้าเราได้เดินตามทางหินแบบนี้นะคะแล้วก็มีต้นไม้
ใช่
สีแดง
ใหญ่ๆเป็นสีแดงๆบรรยากาศจะดีมากๆเลย
ๆดีมากครับ
เหมือนแบบเข้าไปอยู่ในซีรีส์หนังอะไรอย่างเงี้ย
อ่าซีรีส์ใช่ใช่อันนี้แหละก็เลยทำให้อ่าเรื่องของโอชินเนี่ย
ครับ
นะคะละครเรื่องโอชินโด่งดังขึ้นมาจากการที่ทุกคนไม่เคยรู้จักจังหวัดยามากาตะไม่เคยรู้จักว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีมุมที่ มันน่าชื่นชมมันมันโรแมนติกอะไรแบบนี้ก็เลยทำให้คนทั่วโลกเนี่ย
ครับ
สนใจในเรื่องของวิถีชีวิตของชาวญี่ปุ่นแล้วก็เข้าใจมากขึ้น
ครับ
ครับ
นะคะ
โอ้โฮ พี่ตุ้ย ข้างหลังนี้คือเป็นเรือเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่คือเรือนี้เอาไปทำอะไรครับเนี่ย
นี่เรือไม้จะเห็นว่าเป็นเป็นเรือที่ที่ต่อด้วยไม้นะคะก็เป็นเรือในยุคที่
ครับ
พีเรียดประมาณร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยก็คือวิถีของคนญี่ปุ่นเขาก็เป็นวิถีของชาวนาชาวไร่นะคะแล้วก็ พยายามทำทุกอย่างด้วยตนเองก็คือเรือก็ต้องต่อเองนะคะเรือเนี่ยถ้าเป็นบ้านเราน่าจะเรียกว่าเรือเอี้ยมจุนอะไรเปล่าเนาะเคยได้ยินป่ะ
ครับ เอี้ยมจุ๋น เมื่อกี้เขาพูดล่องจุน
ค่ะ
แปลว่าอะไร
อันนั้นล่องจุน เอี้ยมจุนที่ที่เป็นเรือขนพวกสินค้าเรือขนขนข้าว
ครับ
เขาก็จะชาวนาก็จะขนข้าวจาก
อืม
ที่ของตัวเองเนี่ยมาที่ที่ท่าเรือที่นี่
ครับเพื่อที่จะเก็บ
นะคะเพื่อที่จะขึ้น เอามาเก็บเอาไว้ที่โกดังนะคะยุ้งฉาง
อืม
ที่ที่ในเมืองนะคะแล้วก็ มันมันดีตอนไหนหรือเปล่าบรรยากาศเนี่ยก็คือลองนึกถึงนะสมัยก่อนเนี้ยพอพอเรือแบบนี้เนี่ยขึ้นมาเนี่ยยิ่งข้าวเต็มลำเนี่ยนั่นก็คือตอนแสดงว่าโอ้มันอุดมสมบูรณ์ไง
ครับ
ครับ
นะคะ แสดงว่าการลงทุนในในอนาคตเนี่ยควรจะทำอะไรบ้างเช่นจะต้องจะเปิดร้านก็น่าจะเปิดได้เพราะว่า
อ๋อ
เงินทองหมุนเวียนเศรษฐกิจดีถ้าเห็นว่าข้าวในเรือเนี่ยมันเต็มลำ
ก็เหมือนเป็น
ครับแล้วเวลา
เป็นเหมือนตัวชี้
นะ
ชี้วัดใช่ไหมครับ
ดัชนีชี้วัดเศรษฐกิจ
ครับ
ครับ
นะคะ
แล้วเวลาที่แบบเขาขนข้าว อย่างเงี้ย เขา เขาจะใช้วิธีแบบใส่กระสอบหรือเปล่า หรือว่าต้องใส่ถังใส่อะไรครับ?
อ๋อถามได้ดีค่ะเออเห็นเห็นในการ์ตูนแบบการ์ตูนสมัยก่อนของญี่ปุ่นป่ะ
ครับ
ครับ
ที่แบบว่าเอ๊ะลูกอะไรกลมๆเหมือนแบบเหมือนถัง
อา
อะไรสักอย่างแต่ทำด้วยฟางอ่ะ
อือฮึ
ครับ
นะคะอันนั้นแหละเขาข้างในนั่นก็คือข้าวข้าวเปลือกค่ะเป็นข้าวนะคะที่ยังไม่ได้สีแล้วก็เขาก็ใส่เอาไว้ในในในนั้นนะคะแทนกระสอบ
อืม ครับ
นะใช้ฟางเนี่ยแหละนะคะแล้วก็มัดแล้วก็ผูกอย่างดีเลย
อืม
แล้วหนึ่งหนึ่งเราจะเรียกว่าหนึ่งก้อนก็แล้วกัน
หนึ่ง ก้อน
หนึ่งก้อนเนี่ยมันหนักประมาณเกือบหกสิบกิโล
โอ้โฮเท่าคนเลยนะครับ
โอ้โฮ
นะคะเกือบหกสิบกิโล
แล้วลำหนึ่งใช้สักกี่กิโล
แล้วพี่ๆกรรมกรต้องเรียกพี่ๆจับกังหรือเปล่านะสมัยนู้นนะเขาก็จะขนนะคะบรรดาแบบแรงงานเนี่ยเขาก็จะขนจากเรือเนี่ยแบกใส่หลัง นะ
อืม
คือคนหนึ่งไม่ใช่แค่ลูกเดียวนะเขาบอกว่าสองลูกสามลูกบางคนเนี่ยเขาบอกว่าสถิติสูงสุดคือห้าลูก
โอ้โฮแข็งแรงมาก
เอาอย่างงี้เอา
ห้าหกสามสิบสามร้อยกิโลเลยนะ
โอ้โฮ
เอาไปแข่งโอลิมปิก <laughs>
เออ เอาไปแข่งดีกว่า เรียกเขาว่า Rice
<laughs> นะ
Rice เอ่อ Specialist
เขาแบกนะคะ แล้วก็นำเข้ามาส่งเอาไว้ในโกดังที่เรียงรายอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย
น่าจะมีเกวียนช่วยบ้าง
อันนั้นของของไทย
อืม
เขาบอกว่า <laughs> เขาบอกว่าแรงงานของญี่ปุ่นเนี่ยแข็งแรงมากเลยนะ
ของไม่แน่ใจ ครับ
นะแล้วก็สามารถคือยิ่งแบกได้เร็วเท่าไหร่เนี่ยเรือเรือที่เข้ามาใหม่นะคะมันจะมีเรือต่อเข้ามาใช่ใช่ก็ก็จะยิ่งคือข้าวเนี่ยมันต้องรีบหน่อย
ครับ ผลัดผลัดกันเร็วเท่านั้น ครับ
นะไม่อย่างนั้นเรื่องความชื้นเรื่อง
มอด
เรื่องแสงเรื่องอะไรเนี่ยมันจะทำให้ข้าวขาดคุณภาพนะคะ
อืม
แล้วเขาก็เอาเข้ามาเก็บในอาคารนะคะ
ครับ
แล้วทีนี้อาคารที่ที่เราได้ชมนะคะด้านหลังของของยุ้งฉางอันนั้นก็สวยนะสวยด้านหน้าก็สวยค่ะ
อืม สวย
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปชมด้านหน้ากัน
แล้วเราเข้าไปข้างในได้ไหมครับ
ว่า ได้นะคะคือที่นี่เนี่ยตอนนี้เนี่ยเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวคือในขณะที่ยังใช้อยู่เนี่ยก็สามารถได้สามารถชมสามารถ มามาดูแล้วก็ระลึกไปถึงวิถีของสมัยก่อนนะคะที่มีภูมิปัญญาชาวบ้านอยู่ด้วยนะคืออย่างเช่นหลังคาของอาคารเนี่ยเขาก็จะสร้างเป็นสองชั้น
สมัยก่อน ครับ
เพราะว่าเขาไม่อยากจะให้ เวลาฤดูหนาวฤดูร้อนนะคะก็แสงแดดเนี่ยมันส่องมาตรงๆที่หลังคาแล้วเนี่ยความร้อนมันจะถ่ายลงมาถึงข้าวที่เก็บเอาไว้
อืม โอ้โฮ ผมพูดแล้วผมก็อยาก
ค่ะจะ
อยากดูเลย
ใช่ อ่าเดี๋ยวพาไปดูค่ะเดี๋ยวพาไปดูค่ะนะคะโอเคงั้นไปเลยไหมคะ
ไปดูของจริงกันเลยดีกว่า นำเลยครับพี่
ค่ะ
โลกใบนี้ ยังมีอะไร ให้ออกไปค้นให้ผ่าน
ครับมาแล้วครับตอนนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาล่องเรือกันบ้างเราเปลี่ยนบรรยากาศจากบนบกลงน้ำบ้าง
ครับผม เป็นแม่น้ำที่โอชินนะครับได้เคยมาล่องจริง ๆ นะครับ แล้วก็เคยถ่ายทำที่นี่ด้วย
ครับผมตอนนี้นะครับผมพาทุกคนเนี่ยมาอยู่ที่หัวเรือแล้วอยากให้ทุกคนดูบรรยากาศนะเพราะว่ามันสวยมาก แต่คือการที่จะมาอยู่ข้างหน้าเนี่ยเราต้อง safety ตัวเองนะครับเพราะว่าเขาจะให้ใส่ทุกคน การที่มาอยู่ตรงเนี้ยมันอันตรายลมทั้งแรงแล้วก็แม่น้ำค่อนข้างที่จะลึกครับผม